เรามาอยู่ที่อยุธยานะคะ เป็นงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะ ประจำปี สองห้าหกเจ็ด เขาเริ่มจัดวันนี้เลยนะ วันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนธันวาคมปี หกเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี หกเจ็ด นะ ตรงจุดนี้เป็นที่จอดรถที่อยู่ใกล้ๆกับงานนะ งานจัด สิบ วันนะ วันที่ สิบสาม นะ วันนี้นะ วันนี้วันแรกเลย สิบสาม ธันวาคมปี หกเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมปี หกเจ็ด นะ อยุธยายอยศยิ่งฟ้านะ เป็นงานมรดกโลกนะ มีงานแสดงแสงสีเสียง แสดงไฟ ชมไฟนะ แสงสีต่างๆนะ เราจอดรถตรงศาลากลางหลังเก่านะคะ ตรงทางเนี้ย แล้วก็เข้าไปก็น่าจะเป็น เป็นงานกาชาดนะ ถ้าจะไปดูแสงสีต้องไปอีกประมาณกิโลหนึ่งนะ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นศาลากลางหลังเก่า ใครที่มาจอดรถตรงจุดนี้นะคะ จุดตรงข้ามเราเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นวิไลอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ตรงทางนั้นเป็นศาลากลางหลังเก่า แล้วก็ตรงทางนั้นก็คือทางเข้างานอีกทางหนึ่งนะ ซึ่งจะมีของขายเยอะแยะเลย ถ้าเราจะไปชมการแสดงแสงสี ถ้าเดินเข้าทางนั้นก็เข้าได้นะ แต่ว่าต้องเดินไกลหน่อยสักประมาณกิโลกว่านะ เราก็ ขอพามาดู จุดบริการขึ้นรถรางอะเนี่ย รถรางเขาจะจอดอยู่ตรงนี้นะ เราก็เป็น คนเดียวเลย <laughs> รอนะ รอรถรางบริการไปจุดแสดงแสงสีนะ รถรางบริการฟรีนะ สำหรับคนที่มาจอดรถฝั่งศาลากลางหลังเก่านะ ก็สามารถนั่งรอให้รถรางออก เพื่อไปยังจุดที่เป็นจุดแสดงแสงสีและตลาดย้อนยุคได้นะ จุดแรกที่จากจุดศาลากลางหลังเก่า รถรางจะขับผ่านจวนผู้ว่านะ ใครที่จะลงเที่ยวตรงจุดนี้ เขาก็จอดให้ลงนะ
เขาไม่ไปบอกกับนายกขนส่ง
ก็ดีนะ จอดรถไว้โซนรอบนอกก็จะมี มีรถรางบริการอยู่นะ
ไปบอกแล้ว
เนี่ยที่จอดรถสอง ข้างทางสองฝั่งอ่ะได้หมดเลยนะ มีปั๊มปตท.อยู่ตรงขวามือด้วยนะ รถรางพาเลี้ยวเข้าตรงบริเวณปั๊มปตท.นะ ทางของเราก็พามาจอดตรงจุดนี้นะคะ นู่นแล้วรถรางของเราก็ไปแล้ว รถรางก็จะพาวนกลับไปที่เดิม แต่ว่าเราจะขอเดินตรงที่เป็นไฟแสงสีนะ เราส่วนใหญ่คนก็ลงตรงจุดนี้นะ ซ้ายนี้เป็นจุดแสดงแสงสีนะ อันนี้ก็ก็เป็นช้างที่แสดงแสงสีนะ
ช่วยดูแลว่าสุขภาพอยู่ที่โซนเก้าอี้ตัวไหนครับ ในการแสดงของเราใช้เวลาทั้งหมดหกสิบนาทีครับ
มาวันแรกคนยังไม่เยอะนะ ตรงนี้ก็จะมีของขาย ไปตลอดทาง ด้านหน้าก็จะเป็นจุดแสดงไฟนะ ตรงนี้ที่เห็นไฟเยอะๆนี้จะเป็นตลาดย้อนยุค
สำหรับการแสดง
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมบรรยากาศของตลาดย้อนยุคนะ
รอบแรกในการแสดง
จุดนี้เป็นจุดทางเข้าแสดงแสงสีนะ
ส่วนเรื่องการใช้แฟลชด้วยนะครับ
ส่วนเป้าหมายของเราเราจะพาเดินไปชมบรรยากาศของตลาดย้อนยุคก่อนนะ
พื้นที่ตรงกลางของเราเป็นพื้นที่สำหรับผู้ปลอดบุหรี่
ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยก็ประมาณสัก ยังไม่หนึ่งทุ่มดีนะ เราพาเดินไปดูบรรยากาศตลาดย้อนยุคก่อน
ทางเรานะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ มาออกบูธคลินิกแพทย์สูงวัยนะคะ ให้บริการนวดคอบ่าไหล่นะคะ นวดเท้าค่ะ ประคบสมุนไพรสปามือสปาเท้านะคะตบหลังมือค่ะ
นี่จะเป็นเป็นน้ำลำไยนะ
พอกตาพอกเข่าของเราไม่ต้องสำรองจ่าย
ก็บรรยากาศดีมากเลยนะอยู่ใกล้ๆกับพระปรางด้วยนะ
ฟรีเลยนะคะส่วนสิทธิข้าราชการนะคะก็ยังสามารถ
เป็น ห่อหมกทะเลนะ
นำใบสิทธิ์ไปเบิกได้เต็มจำนวนนะคะ
อ่าพ่อค้าแม่ค้าแต่งกายแบบ
แล้วก็ ราคาของเราพิเศษย่อมเยานะคะหรือท่านใดที่มีอาการปวด
ไทยแท้สมัย อยุธยานะ
มารับคำแนะนำจาก แพทย์แผนไทยนะคะ
ยำสามวัง
โดยตรงเลยนะคะ
ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะ น้ำลำไย อืมไก่ทอด ก็บรรยากาศดีมากนะดูวิวนะ ตลาดย้อนยุคย้อนจริงๆนะ <laughs> นะ บัวลอยทรงเครื่องนะ บัวลอยไต้หวันทรงเครื่องก็ตรงนู้นที่เห็นเนี่ยก็มีเวทีการแสดงด้วยนะ
ดวงใจกระต่ายหมายมัน ชมจันทร์ ทุกวันไม่ไหว
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ให้มีเวทีการแสดงนะ บรรยากาศดีๆ
ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยเหลือพี่สมบัติของเราไว้ ถ้าไม่ได้น้องมนต์หาทิพย์ช่วยพี่พี่คงต้องตายได้
ตลาดย้อนยุคของกินขายตลอดเส้นทางเลยนะ บริเวณตรงตลาดก็จะมีที่นั่งรับประทานอาหารนะมีจุดถ่ายรูปกับไฟ ตรงที่เห็นอยู่นะก็เป็นลานการแสดง
องค์เทวา
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีการแสดงอยู่นะ
ตั้งแต่ที่ถือกำเนิดเกิดมาที่ไม่เคยได้ยิน วิมาน
เอ๊ะเรามาอัปเดตให้ดูนะบรรยากาศของงานมรดกโลกนะยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะเริ่มจัดในวันนี้วันแรกเลยนะวันศุกร์ที่สิบสามธันวาคมปีหกเจ็ดไปจนถึงยี่สิบสองธันวาคมปีหกเจ็ดนะ
วิมานไม้คนทา มองภายนอก
ถ้า
ก็เหมือนเพิงไม้ธรรมดา
นั่งรถรางจอดรถไว้ริมถนน
แต่ด้านในเป็นวิมานไม้ที่สดสวยงดงาม
ตรงของเรานะเราจอดรถไว้ที่ศาลากลางเก่านะ
ตั้งแต่ที่เกิดมาพี่ไม่เคยพบเคยเห็น
หลังเก่านะแล้วเราก็
ถ้ามาแม้นว่าน้องไม่รังเกียจพี่
นั่งรถรางเข้ามาตรงจุด
พี่อยากจะไปชมวิมานไม้คนทาให้เป็นบุญตาสักครั้งหนึ่ง
ที่เป็นแสดงแสงสีนะ
น้องพอจะพาพี่ไปชมได้หรือเปล่าจ๊ะ
ตรงระหว่าง ตรงจุดที่แสดงแสงสีเนี่ยเขาจะมีตลาดย้อนยุคด้วยนะซึ่งโอเคนะเป็นไฮไลท์ของงานนี้นะ
จริงๆนะเจ้ามณฑาทิพย์ พี่เองเนี่ยอยากจะเห็นซะเหลือเกิน
โอเคนะ
วิมานไม้คนทาที่ว่าเป็นเช่นไร
มาอัปเดตให้ดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อยากเห็นให้เป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งไปด้วยกันนะจ๊ะ
เจ้าค่ะ